อ้าวนี่ไงเราเลยทางเข้าแล้วนี่
ก็จะไปนู่นไง
อ่ะ อ๋อเข้าได้เหรอ
เดี๋ยวนะมันต้องไปทาง
คืออะไร โอเคอันนี้ก็กำลังพระอาทิตย์ตกนะ โอ้วิวสวยดี พระอาทิตย์ตก แจ่มแจ่ม โอเค
ไปเถียงกันแล้วก็ของรีสอร์ทด้วยนะว่า
นี่คือบริเวณวิวบ้านกลางนานะ
ผมเนี่ยน้องผมจองระเบียงนามาเลย
พระอาทิตย์กำลังตก
งามบ่เข้าขัดยังงามบ่
ข้าวกำลังเขียว
ฮะ อีซื้อข้าวขาเจ้าไปกินอยู่
ต้องเก็บตังค์เลยบอกพี่
ใช่เมื่อเช้าเนี่ย มันจะไปที่หัวซอย
มีมุมตรงไหนแนะนำบ้างพี่
โอ้พี่เอ๋
พ่อก็โทรหาเขาก็ได้
พี่เอ๋มันต้องถ่ายให้ได้รูปหัวใจพี่เอ๋
ฮะ
มันต้องถ่ายให้ได้รูปหัวใจแบบนี้
ไปเลย
จุกไข่เขาเลยอะ
มันต้องถ่ายให้ได้รูปหัวใจแบบนี้
สวยเกิน
เราให้หนูแย่ให้พี่จอย
จะไปให้มันสว่าง รู้เรื่อง
เรามาถ่ายนี้
เอาถ่ายไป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  นี่ก็จะเป็นอาหารเย็นนะครับ
ส่งให้งานอยู่ใต้ที่ละใต้บ้านเลยครับ
ก็ที่พักรวมอาหารเย็นหัวละ
แสดงว่าบ้านอื่นๆเขาก็หัวละ 700เหมือนกัน
700
ใช่ครับเหมือนกันครับ
อ๋อคิดเป็นรายหัวหัวละ700 อาหารเช้าเย็นนะครับ
ใช่ครับ ใช่
อาหารเช้านี่จะเป็นพวกอะไรครับ
ข้าวต้มครับแต่ตอนเช้านี่เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้ม อ๋อโอเคกาแฟโอวัลตินอะไร
มีครับมีกาแฟให้ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ผู้ที่กินกาแฟหมดเลยใช่ไหมครับหรือว่ามีกินโอวัลตินด้วย
มีโอวัลตินอ่ะ
โอนตินสอง
โอติน
สาม
สามครับ
โอวัลตินสามกาแฟสองเนาะ
ครับผม
ครับ
ทะเลหมอกยามเช้าที่ ป่าบงเปียง
อันนี้มันกำลังมาหาเราใช่ไหม
ดงหมอกเนี่ยเป็นส่วนของแม่แจ่มนะ ดงหมอกซ้ายมือ
นั่นไม่อยู่น้ำเลย นอน นอนไหม นอนไหม เดี๋ยวมันโดดเรียนตอนเช้า
ใช่
หมูนี่เดี๋ยวจะ ไปมาจากที่ไหน
นี่ว่าบริเวณที่พัก บ้านหลังนี้แหละครับ ที่มีต้นไม้อยู่กันที่นอนกัน วิวก็สวยอยู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ ร้านฮีทนา ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกที่หนึ่งนะ ตรงป่าปงเปียง เห็นวิวพระอาทิตย์ตกสวยนะ อยู่ทางถ้าขับมานี่ ถึงแยกจะเป็นสามแยก ให้ขับมาทาง ซ้ายมือนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวของ ร้านฮีทนาเขา สายพรโฮมสเตย์ อยู่ด้วยกัน วิวสวยอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวจากร้าน ฮีทนาโฮมสเตย์นะ แต่ตรงนู้นจะเป็นบ้านระเบียงนานะครับ นี่ก็จะเห็นนาเป็นขั้นบันไดเลยนะ แต่ดงทะเลหมอกอาจจะ ก็สวยอยู่ครับสวยอยู่อาจจะไม่เยอะมาก ลงจากบ้านฮีทนา ไปทางบ้านนาป่าปงเปียง โอเคทางเดินก็จะเป็นดินนะฮะ อาจจะต้องเดินระวังหน่อยเพราะว่าลื่นนี่ก็ตกล่องไปเลย ดอกไม้สวย โอเค แล้วก็จากนั้นก็จะเดินตาม คันนาไป ตรงนี้ก็จะมีก็ปล่อยน้ำนะลง น้ำก็จะเป็นจากด้านบนนะ นี่ก็เป็นระบบทำนาขั้นบันได
ไปตรงนั้นมายังนะอะไรนะ อะไรนะมีตังช้าง
ปางช้างทำนาขั้นบันไดนะ ก็ จะต่อน้ำนะไหลลงมาเป็นชั้นๆชั้นๆทำให้นาเขียว เนื่องจากเป็นภูเขานะมันก็ต้องทำเป็นขั้นบันได น้ำก็ส่งเป็นขั้นบันไดไปก็โอเคฮะ โอเคนี่ก็คือสามแยกนะ นี้เรามาจากอินทนนท์ หลังจากเลยด่านตรวจ ก็จะมีป้าย ซ้ายมือมาทางแม่แจ่ม นะ ขับมาเรื่อยๆตามทางจะมีป้ายน้ำตกแม่ปาน ก็ เลยป้ายไปนิดเดียวก็จะเป็น ทางแยกลงขวามือ ถ้าเลยแล้วกลับรถยากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกเข้าหมู่บ้านป่าปงเปียงได้ทั้งคู่ครับไปทางไหนก็ได้เป็นรีสอร์ทเหมือนกัน ฝั่งผมพักทางซ้ายมือนะซ้ายมือก็จะมีบ้านระเบียงนานะโอเคครับอยู่ริมริม สวยดีพระอาทิตย์ตกก็สวยนะมุมนั้น ขวามือก็ดีครับ ถ้ามาช่วงทางช้างเผือกนี่แนะนำมามุมขวามือ ถ่ายรูปทางช้างเผือกสวย ผมเตะเต็มเลย อ๋อทางตั้งแต่ ตีนดอยจนถึงป่าปงเปียง ถนนดีครับแต่แคบ ต้องระวัง ไม่มีลูกรังโอเค อันนี้เจ้าของบ้านกลางนาเดี๋ยวเขาจะไปอีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวผมติดรถไปด้วยพี่ สะดวกไหม
สะดวกได้ครับ
ได้ผมไปดูหน่อยดูวิว จากแยกนะผมเดินมาทางขวามือ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบือคีคอฟฟี่นะ มี กาแฟโอ้มีน้ำตกเล็กๆด้วยสวยดี แล้วก็เห็นนาขั้นบันไดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ได้อีกมุมนึง อันนี้ก็จะเป็นมุมรีสอร์ท ฝั่งขวาของแยก มุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายทางช้างเผือก เมื่อคืนนี้ได้นะ ถ้ามาจากสามแยก ให้ เลี้ยวมาทางขวามือนะครับจะได้มุมกว่า ช้างก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ เสียดายเมื่อวานนี้หามุมไม่เจอ เมื่อคืนก็ มาขอร้านก๋วยเตี๋ยวชมวิวป่าปงเปียงนะถ่ายรูป ทางช้างเผือก ถ้าใครจะทางช้างเผือก ให้มาทางแยกขวามือ อาจจะเลยร้าน ก๋วยเตี๋ยวลงไปเดินไปอีกหน่อยประมาณสัก100 เมตรแล้วก็จะมีทางลงเห็นทุ่งนาแล้วก็ทางช้างเผือก พอดีนี้แวะมาขอบคุณแล้วก็ ช่วยโปรโมทหน่อยนี่ร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวครับ นั่งห้อยขากินได้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ บรรยากาศดีนะ เห็นนาขั้นบันไดด้วย เมื่อคืนก็ถ่ายช้างมุมนี้ครับประมาณนี้ มุมอาจจะไม่ได้สวยมากนักแต่ก็ <laughs> รีบหา อาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มมีไข่ต้ม กาแฟโอวัลตินขนม
อยากขนาดอีกติมยังเฮ็ดเป็นเลย
ถือว่าโอเค <coughs> แล้วก็จะเป็นกับข้าวเย็นเมื่อวาน เยอะมาก
เมื่อคืนนี้
ในห้องพักนะครับก็
ค่ะ เดี๋ยวพี่เอาส่งภาษาให้นะ
ห้องนอน3คนคนละ
ดีให้
700นะคิดเป็นรายหัว
คุณอาหารมากเลยนะคะ
ค่ะ
ให้เยอะจนโอ้โหกินไม่หมดเลย
มี
กินไม่หมดเลย
เครื่องครัวให้นะ
แต่ว่าเพราะว่าจะมาเผื่อเพราะว่าจะมาส่ง
อาหารก็เช้าเย็นก็ทำให้อาหารนี่ยอมรับว่าเยอะอิ่ม
บางคนก็ เยอะบางคนกินนิดเดียวแต่ส่วนมากของผมจะเหลือ
วิวก็สวยนะ
เพราะว่าเหลือไว้ของเราดีมาก
อย่างครับก็
อันนี้ไอติมกินนี่ไอติมกินนี่
ครับ
จากห้องนอนนะครับห้องนอนตอนเช้า ตื่นมาเปิดประตูก็จะเจอวิวแบบนี้เลยนะครับ วิวสวยๆนะ ทุ่งนาแจ่มๆ